ค่ะในขั้นตอนของการทำหุ่นกระบอกนะก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็องค์ประกอบของหุ่นคือองค์ประกอบของหุ่นที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือกรองคออินทนูสบายหลังนะคะแต่วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องกับการทำดินก่อนการทำดินในตลาดมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะดินที่ทำสำเร็จมาแล้วหรือว่าดินที่ทำจากกระดาษห่อศพวันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องดินที่ครูทำเองครูมีความรู้สึกว่าการที่เราอยู่กับเด็กเราต้องทำดินที่ปลอดภัยเราสามารถทำเองได้ไม่มีสารเคมีในนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะจากรายละเอียดที่ครูบอกไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำหุ่นกระบอกนะคะเมื่อเราได้ตัวโมหรือว่าหัวในส่วนที่เราจะทำไปแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยครูว่าการทำดินเนี่ยเราก็สามารถไปซื้อได้ตามตลาดทั่วๆไปอย่างที่ครูเคยบอกมันมีดินในตลาดด้วยนะคะมีดินที่ เขาทำแบบสมัยโบราณที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยววันหลังครูจะมารีวิวให้ดูนะคะแต่วันนี้ครูมีความรู้สึกว่าครูเนี่ยเป็นคนเป็นช่างอะค่ะเราก็จะดัดแปลงใช้นู่นใช้นี่มาก็จนมาจบที่ดินที่ครูสามารถสร้างขึ้นมาได้เองโดยที่ไม่ต้องซื้อแล้วก็หาได้ใกล้ๆบ้านนะคะวันนี้ครูก็จะมาทำดินเฉพาะของครูเองเราก็เอาแป้งข้าวเหนียวค่ะ ปกติแป้งข้าวเหนียวเนี่ยเขามาทำขนมนะคะแล้วแต่ว่าเราสามารถเอามา adapt ทำอย่างอื่นได้นะคะ เราก็เทแป้งข้าวเหนียวไปคือใครจะเขาเรียกกันนะจะผสมแค่พอดีใช้ก็ได้นะคะแต่ครูเนี่ยส่วนใหญ่ผสมไว้เยอะๆแล้วก็เอา พลาสติกห่อเอาไว้เราก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเสร็จแล้วนะคะนี่คือสัดส่วนกะเอาค่ะในความรู้สึกของครูครูกะเอาก็คือมีกาวลาเท็กซ์นะคะเทไปจำนวนหนึ่ง เทไปแบบน้อยๆก่อน แล้วเราก็ดูค่ะ อาจจะเลอะเทอะนิดนึงแต่อยู่ที่บ้านเราคงไม่เป็นไรมั้ง ตอนนี้เราก็เอามานวด จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราทำจนทำประจำเนี่ยเราก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะวางสัดส่วนเอาไว้เลยแต่เผอิญครูก็ทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้มันจะติดมืออยู่เรื่อยๆเราก็เอาออยล์มาเท มานวดนะคะสังเกตไหมคะ มันก็จะแบบมันก็จะยืดๆหน่อย เนี่ยค่ะแล้วเก็บไว้ได้นาน <coughs> ในส่วนของรายละเอียดนะครูบอกว่าเท่าที่ครูใช้มาเนี่ยครูจะเห็นว่าดินเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ได้ใส่จุลสีเนี่ยหรือว่าไม่ได้ใส่กะลาเนี่ยสักพักมันจะเป็นลาแต่ว่าในเรื่องคุณสมบัติเนี่ยครูว่ามันไม่หดตัวไม่อะไรก็ถือว่าโอเคนะคะและอีกอย่างครูเนี่ยอยู่กับเด็ก ไอสิ่งที่ครู เรากันในส่วนของการทำแล้วว่าอุปกรณ์ที่เราทำมันจะเป็นลาเป็นอะไรเราก็ใส่จุลสีเข้าไปจุลสีก็เป็นสารที่ไม่ทำให้เกิดที่ทำไม่ให้เกิดลาค่ะไม่ให้เกิดลาเกิดมอดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ใส่แล้วก็นวดต่อไป นี่ค่ะเห็นไหมสังเกตไหมคะมันก็จะไม่ติดมือแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วอย่างเมื่อสักครู่ที่ครูบอกว่าครูเนี่ยคือเผอิญเสพกลิ่นนะคะเสพกลิ่นครูก็จะใส่กลิ่นไปนิดนึง คนอื่นจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่ครูชอบเพราะว่าเราทำนั่งทำงานอยู่กับสิ่งนี้นานนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีกลิ่นสักนิดนึงก็ถือว่าโอเค อย่างเช่นเนี่ยคุณนวดไปสังเกตว่าพอมันไม่ติดมือเนี่ยมันไม่ติดมือเราเนี่ยครูถือว่าใช้ได้ค่ะ เนี่ยได้แล้ว หลังจากเสร็จแล้วก็ไปกดลายต่อเนี่ยคือดินที่ใช้เราจะใส่สีก็ได้หนูจะใส่สีลงไปก็ได้แต่เพื่อนครูชอบสีนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้วแต่ความชอบเลยครูเน้นความชอบความสุขของคนทำก่อนเลย ไม่ต้องเน้น ครูไม่มีคนพูดบอกว่าเราทำแบบสมัยใหม่เขาพูดอย่างนั้นนะคะเราบอกว่าสมัยใหม่สมัยเก่าก็โอเคสมัยเก่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะสมมติว่าใครทำได้แบบนั้นนะคะเราก็ไม่ได้ทิ้งสมัยเก่านะคะแต่ด้วยวัสดุที่มันมีสมัยใหม่ที่มันทันสมัยกว่าครูก็ว่าก็ไม่แปลกนะเพราะว่าพอทำไปแล้วคงไม่มีใครงัดออกมาแล้วบอกว่ามันคืองานสมัยเก่าสมัยใหม่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำตามครรลองทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวัสดุในการทำเท่านั้นเองครูว่าอย่างนั้นคุณสมบัติของมันถ้าสมมติมันไปโดนลมนะคะมันจะแข็ง เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรปิดเอาไว้ครูก็จะมีที่แรปอะค่ะ ปิดเอาไว้เลย ทุกครั้งที่ทำจะทำแบบนี้ ทำเป็นถุงๆถุงๆเอาไว้เลยเนี่ยเสร็จละเก็บไว้ได้ค่ะ ใส่จุลสีไปอยู่ได้เป็นเดือน2เดือนเลยค่ะ จากการที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการทำหุ่นกระบอกไปแล้วนะคะวันนี้นะคะครูมีโครงการสอนคนให้เป็นครูแล้วก็สอนให้เด็กๆเนี่ยสามารถทำหุ่นกระบอกเป็นค่ะแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านะคะก็คือในโครงการที่ครูมีนะคะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะวันนี้ครูปิ๊กชฎานางหุ่นกระบอกลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ